ไม่ใช่เหรอคะ อย่าลืมกด เอาไปเลยเหรอคะ โอ้ โอ้โห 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 โอ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย โดนเต็ม เอ้ย เจ๊พลอย เอ้ย โอ้ย หมดยัง หมดแล้ว แล้วเล่นข้างล่างเลยนะลูก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ๋อ ช่วยด้วยหน่อย พี่พลอยช่วยหน่อย ไหนอะลูก
เขาติดเลย
เขามัดไว้เป็นโจร นายอำเภอนามาดอมามัดไว้ไง
เขาจับไปขายเด็กเลย
ใช่ ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
มันติด
โอ้ย โบลิ่ง โบลิ่งติด น้องพิชช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ช่วยพี่พลอย ช่วยน้องพิชด้วย ช่วยน้องพิชด้วยค่ะ น้องพิชไม่ไหวแล้ว <laughs> คุณหมอ คุณหมอปั๊มหัว โอ้ย โอ้ย คุณหมอ คนไข้ล้ม คนไข้หมดสติ
หันหน้าไป
ใช่ หันหน้า
ไปดูทีวี
หันหน้าไปดูทีวี
เนี่ย
เดี๋ยว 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 เอา อันนี้โทรมา อันนี้ยังไม่ถึงเหรอ
มาถึงแล้ว ไปแล้ว
เอาไปไหน
กูเห็นรถมาจอดนี่คุยกับยายเนาเลยนะ
อ้าว อันนี้ไปไหน อันนี้ไปหาปู่ ปู่อยู่โรงพยาบาล พยาบาลศรีนครินทร์ อันนี้มานอนเมื่อคืนนี้มาแล้วก็ไปแต่เช้าแล้วทีนี้โทรมาว่าจะเอาไก่มาให้หนูไง
ตาเลย ตาเลย แต่ที่พี่พลอยด้วยค่ะ
ใช่พี่พลอยด้วย พี่พลอยเป็นไรคะ พี่พลอยเป็นไร
ใช่
ว้าย ปั๊มหัวใจหน่อยคุณหมอ เอาไง ปั๊ม
โอ้ย
หัวใจอยู่
ว้าย กินน้ำมันแม่ทำไม
<laughs> กินมาหม่ำจ๋า จ๋า อุ้ย โอ้โห ดึงดึง อะไร อะไร
หนูร้องเฉยๆ
หนูร้องเฉยๆเหรอคะ
มันเป็นจีราฟเลย
อ๋อ ไหนลูก
จะเป็นจีราฟ
แต่ละจะเอาไป โอ้ คนนี้ของใหญ่นะ โอ้โห คนนี้หนักกว่าน้องเพชรนะ โอ้นี่ โอ้ย โอ้ย เพชร เล่นแฮง ไม่เคยเล่นกับหน้า โอ้ย ยายถอยดีกว่า ยายไม่เอาละ โอ้ย หนักเจ็บ